โอ้โหเปิดโคตรดีเลย อ้าวล้างไม่ดีแล้วพี่ ล้างไม่ดีมีฟาวมีเปลี่ยนแล้วตอนนี้ เอาแล้ว มีเปลี่ยนมีจ่อแล้ว ไม่ได้ โอ้โหจะไปโดนดำ
ช่วยอะไร
ผมจะตกมันลงเลยนะ เอ้ยไปเร็วนะ
เบื่อฮะ
กินที่นี่ดีกว่า
เราก็เบื่อฮะ
เฮ้ยถุงดำเปล่า รอดได้น้ำเงิน เฮ้ยพี่เล่น พลิกช็อต
โอ้โห
เหมือนเจตนาดีอ่ะ ถึงตายอ่ะเรา
โอ้เยี่ยม
สะกิดด้วยโอ้โห
พอดีเป๊ะเลย
สูงมา
ออกคลิปครับ6เลน
ฟาวดำอีกกู โอ้โหสุด
คลิป 6เลนร้อย
เป็นลม น้ำเงินดำ
โอ้ปล่อยเบาเปล่าจาน
เบาเบาเบาอุ้ยความหวาดเสียว
โอ้ปล่อยเอาน้ำหนักเลยเหรอกล้ามากเลยนะ
โอ้ยตื่นเต้นสองดำหนึ่งน้ำเงิน ตุยแล้ว ตุยแล้วเนี่ย โอ้น้ำหนักดีด้วย ตรงนี้ตุย สองดำน้ำเงิน ไม่ก็กันสามดำหนึ่งน้ำเงิน ไม่ผ่านเลย
เยี่ยมยอด
สะกิดสวยมาก ไม่ได้ละหมดเนี่ย
ได้พอดี
ไม่ได้สามดำหนึ่งน้ำเงิน ตาย8 3 24 24 บวก 6
เฮ้ย ไม่จะเก็บไม่รู้นะ
ไม่รู้ โอ้โห โอ้โหเลิกเล่นเลยดีกว่าอย่างเงี้ย หมดกำลังใจ กำลังคุยเลย เฮ้ยไปหน้าเว้ย บางนกได้หนึ่งนกมั้ง โอ้โหยังไม่มีลูกจะกินลูกอีก ชีวิตมันเศร้าจริงๆ เออต่อ โอ้โหแม่นมาก
นี้41
42แล้ว
ไปอีก
โอ้โหเข้าทุกตลอดถึงผมเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ชีวิต เออ
เจ็ด
จิตเช็คไฟเลยครับ เริ่ม
พอดี
ผมก็นึกว่าไม้คิวตกรางไม่ดีนะ